โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT Story เช่นเคยนะครับผมก็อยู่กันในเกม Crystal Legends นะโอ้โหห่างหายห่างหายไปกันนานนะสำหรับการทำคลิปนะผมมาเป็น stream บ้างครั้งคราวเนาะต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้กิจกรรมเยอะสำหรับคนที่กำลังรอคอยใช่ไหมการรีวิวตัวใหม่ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม <laughs> โอเค เราไปเริ่มกันเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch ปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือตัว Void Nemsis นะตัวนี้เลยนี่เป็นตัวหน้าตู้นะครับผมเข้ามาได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วโดยประมาณนะครับผมเป็นตัวใน Dota เขาจะใช้ชื่อว่า f e l i t Void นั่นเองนะในใน Dota สองนะแต่ว่าในในเกม Crystal Legends นี้ใช้ชื่อว่า Void Nemsis นะครับผมเป็นตัวละครน่าจะเป็นฮีโร่ตัวผู้หญิงใช่ไหมเออจะเป็นตัวละครผู้หญิงค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะทั้งตัวงาน art แล้วก็ตัวของโมเดลตัวละครนะครับผมทำออกมาได้ดีโอเคทีนี้เรามาดูที่ตัวของเอ่อฮีโร่ stat กันก่อนเลยนะครับผมเป็นฮีโร่ Elemental Stat สายไฟใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันให้ความหมายว่ายังไง ในอนาคตอาจจะมีความหมายอยู่ มาดูที่ Detail Stat เลยละกันนะครับผมฮีโร่เป็นฮีโร่ระดับ สาม ดาวเนาะสาย เอ จี ไอ สาย เอ จี ไอ โจมตีระยะประชิดแถวหน้านะครับผมเป็นเอ่อเขาบอกว่าเป็นฮีโร่สายสายสร้างความเสียหาย damage กายภาพนะเป็น dealer damage dealer นะก็คือตัว damage กายภาพแถวหน้านะครับผมซึ่งจะมีทักษะในการทั้งเรื่องของการโจมตีแล้วก็การทำ ซี ซี หรือว่าการเขาเรียกว่าไอ้พวก crowd control เนี่ยก็คือเป็นการหยุดใช่ไหมหยุดหยุดการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยของศัตรูที่เป็นวงกว้างเป็น เอ โอ อี ค่อนข้างค่อนข้างมีประโยชน์นะไอ้พวก skill ซี ซี กว้างๆอะไรเงี้ยนะครับผมทั้งทั้งทำ damage แล้วก็ทำ ซี ซี ด้วยในตัว แล้วก็ยังสามารถกำจัดเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วก็คือ damage damage ค่อนข้างจัดจ้านเหมือนกันนะครับผมซึ่ง damage มันค่อนข้างวัดดวงอ่ะเอาจริงๆนะพูด <laughs> ให้ผมพูดนะคำพูดของเขาเขาบอกว่าเป็นพยานของความว่างเปล่า Strength Potential อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะเป็นฮีโร่สาย เอ จี ไอ ที่มี strength ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะแบบอัตราเติบโตของ strength อ่ะเยอะ แล้วก็ค่า Int Potential อยู่ที่ หกจุดศูนย์ ค่า เอ จี ไอ Potential อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะผม Strength โดยรวมก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะ แล้วก็ค่า Int โดยรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ค่า เอ จี ไอ อยู่ที่เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ส่วน Max เอช พี อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเอ็ดพัน ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเออไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะ strength มัน Max Strength มันน้อยอ่ะแต่ว่าเอ่อ Strength Potential มันเยอะสำหรับสาย เอ จี อ่ะ เอ จี ไอ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำให้มันถึกขึ้นเท่าไหร่นะ และอีกอย่างก็คือเป็นฮีโร่แถวหน้า ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงที่จะโดนตบแตก แต่ความสุ่มเสี่ยงนั้นจะถูกลดทอนด้วยความสามารถของ skill เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเนาะคือ skill ที่สามารถเอาตัวรอดได้นะถ้าเกิดว่ามันติดบ่อยๆ ก็ถือว่าเก่งเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าดวงซวยไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยก็มันมันเป็นตัวละครที่แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะคือวัดดวงมากๆนะครับผมจะเก่งก็เก่งเลยอ่ะจะกากโดน burst ตายก็ตายไปเลยก็มีนอกจากว่าเราจะประคองให้มันได้จ่ายสกง skill อะไรเงี้ยนะ โอเคโจมตีกายภาพอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย เยอะมากนะผมโจมตีกายภาพเยอะนะ สามพันแปดร้อย แล้วก็โจมตีเวทมนต์อยู่ที่ สองพันเอ็ด เอ่อเกาะกายภาพอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม ซึ่งกลางๆนะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ป้องกันเวทมนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะก็น้อยมากนะต้านทานเวทค่อนข้างต่ำแล้วก็มีคิกายภาพอยู่ที่ พัน พันสอง นะโดยประมาณเยอะนะครับผมแล้วก็คิเวทอยู่ที่ สิบ หน่วย เอช พี Regen หนึ่งพันสองร้อย หน่วยแล้วก็ Energy Regen สองร้อยห้าสิบ หลบหลีกกายภาพอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็เจาะเกราะกายภาพอยู่ที่ เก้าสิบหก เนาะเลเวลดูดเลือดอยู่ที่ แปดสิบสอง ความแม่นยำกายภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วยแล้วก็ เอช พี Regen Life Steal Rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมตีดูดเลือดต่ำมากแล้วก็ Dot Resist ก็ต่ำอีกเช่นเคยก็คือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน้อยมากๆเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันโดนพวก skill overtime ต่างๆพวกเลือดไหลไฟไหม้ damage DoT อะเออพิษเพิร์ดอะไรเงี้ยก็คือละลายได้เลยเหมือนกันนะครับผมเพราะต้านทาน Dot Resist ค่อนข้างจะน้อยมากๆแต่โดยรวมถือว่าถือว่าโดดเด่นแค่เรื่องโจมตีนิดนึงนะที่เหลือก็คือ stat โดยรวมค่อนข้างจะแย่เอาเอาตรงๆนะไม่ได้ไม่ได้แบบดีเท่าไหร่ทีนี้เรามาดูที่ skill คือความเก่งของตัวละครนี้มันอยู่ที่ skill เป็นซะส่วนใหญ่นะ ส่วนตัวนะครับผม skill ที่หนึ่งนะ skill ultimate Temporal Bar- Barrier นะฮะ skill นี้จะเป็นการกระโดดเข้าไปอย่างพื้นที่ที่มีศัตรูมากที่สุดนะครับผมคือล็อกไปอยู่ในฝูงฝูงศัตรูที่เยอะที่สุดนะแล้วก็สร้างความเสียเออไม่แล้วก็จะสร้างเกราะป้องกันเวลาก็คือ Temporal Barrier เนี่ยนะครับผมสร้างเกราะหยุดเวลา สาม วิคนที่อยู่ในเกราะนั้นก็จะอยู่ในสถานะ pausing ก็คือไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้โจมตีอะไรก็ไม่ได้คือพูดง่ายๆมันคล้ายๆ stun นั่นแหละคือทำให้ศัตรูไม่สามารถทำอะไรได้เวลาอยู่ในโดมโดมแห่งกาลเวลาเนี่ยนะทั้งหมด สาม วินะครับผมแล้วก็ยังติดสถานะชะงักแล้วก็สถานะ fluorescent ก็คือพวกตัวที่มันอยู่ในสถานะล่องหนอะไรเงี้ยก็คือโดนเปิดโปงหมดโดนเปิดโปงนะฮะพวกที่มีสถานะ invisibility อะไรเงี้ยโดนเปิดหมดนะครับแล้วก็คำในวงเล็บเขาบอกว่ายกเว้นฮีโร่ฝ่ายพันธมิตรที่เป็น Void Nemsis ก็พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งศัตรูมีตัว Void Nemsis เหมือนกันอ่ะคือไม่สามารถหยุดหยุดการเคลื่อนไหวของตัว Void Nemsis ของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะคือจะมีแค่ตัวเราเองกับกับ Void Nemsis ที่ไม่โดนโดมแต่ว่าเพื่อนเราที่อยู่ในโดมยังสามารถเคลื่อนไหวได้มั้งอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นการโดมหยุดเวลานะครับผมเออก็ก็เป็นถือว่าเป็นกิมมิคสำหรับตัว Void Nemsis เนาะไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะใช้ skill โดมใส่เราอ่ะหยุดเวลาใส่เราอ่ะไอตัวเราที่เป็นไอ Void ก็ยังขยับได้อยู่นะอืมก็สามารถ ulti สวนได้อะไรได้แล้วก็ พอมันโดมเสร็จนะครับผมมันจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับผมทั้งหมด สิบเอ็ด ฮิตนะ สิบเอ็ด ครั้งโดยครั้งแรกไอ้โดย แปด ครั้งแรกนะผมจะสร้างความเสียหายเป็น damage กายภาพ แปดร้อย หน่วยบวกกับอีก ศูนย์จุดสี่ห้า ของ damage กายภาพนะครับผมแล้วก็ส่วนหลังจากนั้นจะตามด้วยการโจมตี สาม ครั้งสุดท้ายที่ที่แรงขึ้นนะครับผมเป็น damage กายภาพเหมือนกัน แปดร้อย หน่วยบวกกับอีก ศูนย์จุดเจ็ด ของ damage กายภาพพูดง่ายคือทำให้แรงขึ้นเกือบเกือบหนึ่งเท่าอ่ะคือ สาม ครั้งสุดท้ายก็คือจะแรงแรงกว่า แปด ครั้งแรกพร้อมติดสถานะ knockback นะก็คือสถานะกระเด็น ใส่ศัตรูด้วย แล้วก็ในขณะที่มันกำลัง teleport หรือว่า jump ไปเสกโดมใส่ศัตรูมันจะอยู่ในสถานะ invisibility นะ แล้วก็ untarget un untargetability นะผมก็คือไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยเนาะในขณะที่มันกำลัง teleport ไปนะ จังหวะนั้น ส่วนปลดล็อกขั้นที่หนึ่งนะครับผมก็คือเพิ่มระยะเวลาของตัวโดมนะฮะ ตัวหยุดเวลาจาก สาม วิเป็นศูนย์ เอ่อเป็น สามจุดสองห้า วิก็คือเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสองห้า วิปลดล็อกขั้นที่ สอง ก็เพิ่มระยะเวลาเป็นอีก ศูนย์จุดสองห้า วิก็รวมๆแล้วจะหยุดเวลาได้นานถึง สามจุดห้า วิเลยนะครับผมถามว่านานไหมก็ก็นานพอสมควรนะเอาจริงปลดล็อกขั้นที่ สาม ก็จะเป็นการ restore เอช พี ก็คือรีเลือดเท่ากับความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับภายในระยะเวลา สาม วิหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้น เมื่อไล่ skill ultimate พูดง่ายๆก็คือว่าเราจะสามารถรีเลือดตัวเองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่เราโดนนะนะ สมมติ damage เข้ามาร้อยเราก็จะรีเลือดประมาณ สามสิบ เนี่ยแหละ เออก่อนคือเป็นเป็น damage ที่เราโดนก่อนหน้าเนี่ยสามนาทีที่แล้วอ่ะเออก่อนหน้านี้ สาม นาทีประมาณนั้นนะครับผม เวลาที่เราจ่าย ultimate เนาะ ส่วน skill ที่ สอง นะปลดล็อกตอนขึ้นกรอบเขียวเนาะชื่อว่า temporal lockdown นะครับผม skill นี้ skill นี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเป็นการสุ่มโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมอย่างหนักหน่วงนะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งพันหกร้อย หน่วยบวกกับ ศูนย์จุดเจ็ด ของ damage กายภาพ พร้อมกับติดสถานะ pause ก็คือสถานะหยุดนิ่งนั่นแหละ ก็คือคล้ายๆ stun นั่นเองแบบ mini stun นะ ระยะเวลาของการติด pause ก็คือ หนึ่ง วินะครับผม มันจะอะไรนะ มันบอกว่าจะกระโดดข้ามไปยังเป้าหมายที่อยู่อยู่นอกระยะการโจมตีด้วยนะครับผมก็คือมันแบบพุ่งไปพุ่งมาอะไรอย่างงี้ปะมันกระโดดเข้ามันกระโดดเข้าไปหาศัตรูแบบสุ่มนะครับผม แล้วมันบอกว่าความแม่นยำของไอสถานะ pause เนี่ยนะหรือว่า stun นั่นเนี่ยนะก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill นั่นเองนะครับผมยิ่งเลเวลเยอะก็ยิ่งมีโอกาสติด ยิ่งถ้าเกิดอัพเต็มยังไงก็ติดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าตี skill นี้ติดนะก็มันจะสุ่มตีใส่ตัวละครแบบฝั่งตรงข้ามอะเนาะขณะที่มัน jump ไป jump มาเนี่ยนะมันจะอยู่ในสถานะ invisibility แล้วก็ untargetability ก็คือไม่ตกเป็นเป้าหมาย แล้วก็อยู่ในสถานะเหมือนคล้ายๆคงกระพันนั่นเอง ส่วนปลดล็อกขั้นที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรนะ เป็นการเพิ่มตัวคูณนะจาก ศูนย์จุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดแปด ของ damage กายภาพ แล้วก็ปลดล็อกที่สองก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้า ปลดล็อกขั้นที่สามก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ของ damage กายภาพตามลำดับทำให้มันแรงขึ้นนั่นเอง skill ที่สามนะครับผมปลดล็อกตอนขึ้นกรอบฟ้านะชื่อว่า temporal rollback อันนี้แหละเป็น skill ที่วัดดวงตรงที่ว่ามันมีเรื่องเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวป่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคือตัวมันอะ stat มันต่ำถูกไหมทุกคนทั้งป้องกันทั้งป้องกันกายภาพป้องกันเวทมนต์หรือก็เลือดอะไรเงี้ยคือตัวมันบางมาก แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้มันสามารถแบบอยู่รอดแล้วก็คือไม่ตายง่ายก็คือ skill นี้นะผมเป็น skill ติดตัวที่แบบว่าวัดดวงมากๆ ถ้าเกิดว่ามันติด skill นี้บ่อยๆ ก็ทำให้ตัวมันเก่งแบบมันไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆมันบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะหลบความเสียหายทั้งหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่หลบหมดเลยที่เข้ามาโดยตรง ซึ่งความเสียหายที่เข้ามาโดยตรงเวลามันหลบอ่ะมันจะรับ damage ความเสียหายได้แค่ แปดพัน หน่วยเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าความเสียหายมันเกิน แปดพัน ปุ๊บก็จะโดนบวกเข้าไปก็คือยังโดน damage อยู่นะครับผม เช่น damage มันพุ่งเข้ามาประมาณแบบ หกพัน อันนี้สมมติสมมติ damage รอบแรกพุ่งเข้ามา หกพัน ถ้ามันยังอยู่ใน แปดพันนะก็คือไม่โดน damage หลบได้ แต่ถ้าเกิดว่า damage มันมา หมื่น สมมติ damage ติด หมื่น ปุ๊บมันถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลบได้ มันจะหลบ damage ได้ทั้งหมด แปดพัน หน่วย และอีก สองพัน ที่เหลือก็จะเข้าเลือดของตัว Voice อยู่ดีนะ ก็ทำให้มันแบบว่าโดน damage แบบเบาลงอะไรเงี้ยแต่โอกาสมันก็วัดดวงเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับผม ถ้าเกิดว่า damage เข้ามาแบบยังไงอะแบบเยอะแบบสักเอ่อหมื่นห้าสมมติแล้วมันติดแล้วมันแล้วมันไม่ติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโดนไปเลยนะ หมื่นห้าพัน ไม่ได้มาหักลบกับ แปดพัน นะนะเออมันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องวัดดวงนะครับผมเอ่อปลดล็อกขั้นที่หนึ่งนะผมเพิ่มโอกาสในการไอ้ skill rollback อันเนี้ยนะจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะส่วนปลดล็อกขั้นที่สามก็จะเพิ่มมาเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้มันดูแบบเยอะขึ้นพอสมควรเนาะเออเยอะขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ดูจับต้องได้นิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงนะแต่ก็ยังวัดดวงอยู่ดีนะครับผมและไม่พอมันบอกว่ายังจะเพิ่มตัว maximum ของ limit ที่รับเพิ่มขึ้นไปอีกจากเดิมมัน แปดพัน ใช่ไหมบวกอีก สี่พัน ก็จะเป็น หมื่นสองพัน สมมุติว่าเราโดน damage แบบ หมื่นเอ็ดพัน อย่างเงี้ยก็คือถ้าเราติดสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ rollback ก็คือเราไม่โดน damage เลยไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือว่าเวทมนต์แต่ถ้าเกิดว่าเราโดน damage เกินเนี่ย หมื่นสองพัน อ่ะสมมติ damage เข้ามา หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยแล้วก็เราติด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็จะเหลือเท่าไหร่นะจาก หมื่นห้าพัน ก็จะเหลือแค่เข้ามาเลือดเราแค่ สามพัน damage อะไรเงี้ยนะประมาณนี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับผมแต่จริงๆแล้วพวก damage ที่เข้ามาบางทีมันก็จะแบบไปหักลบกับเกราะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางที damage จะเข้ามาเข้าใส่เลือดเราอาจจะแบบ เจ็ดแปดพัน ถึงหมื่นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่ามันติดหลบหลีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มมานะมันก็แทบจะไม่โดน damage อยู่แล้วนะก็วัดดวงไปเลยนะครับผมตัวนี้ skill ต่อไปนะครับผม skill สุดท้ายปลดล็อกตอนเกาะม่วงเนาะชื่อว่า Time Time Field นะครับผม skill นี้จะเป็นการโจมตีพื้นฐานเออไม่ใช่ดิมันบอกว่าการโจมตีพื้นฐานแต่ละครั้งนะครับผมจะจะมีโอกาสสร้างความเสียหายเอ่อไม่ใช่ดิจะมีโอกาสที่จะทำให้ skill ไอเขาเรียกว่าล็อกดาวน์ทำงานอีกครั้งโอกาสทั้งหมดก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเวลามาตีธรรมดามันมีโอกาสลั่น skill เนี่ยตลอดเลยนะครับผมซึ่งมันแรงไงดูดิ หนึ่งพันหกร้อย หน่วยบวกกับอีก ศูนย์จุดเจ็ด ของ damage กายภาพใช่ไหมแล้วก็ติดสถานะพอด้วยไงหนึ่งวิซึ่งถ้าเกิดว่า skill นี้มันติดบ่อยๆใช่ไหมเวลาเราตีธรรมดาแล้วมันติดบ่อยๆมันก็แรงเหมือนกันนะถ้าพูดถึงแล้วมันจะไป combo กับกับ ultimate ก็คือตีทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งทุกคนเยอะมาก สิบเอ็ด ครั้งก็คือมันนับเป็นการโจมตีธรรมดาซึ่งถ้าเกิดว่านับเป็นการโจมตีธรรมดา skill นี้ก็จะถูกลั่นบ่อยมากแล้วก็จะโดน damage บวกเข้าไปแบบหนักหน่วงซึ่งเป็นตัวที่วัดดวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาตัวรอดวัดดวงเรื่องการทำ damage เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งไอ้ skill นี้มันบอกว่าจะ slow เขาเรียกว่าอะไร slow ศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยด้วยนะผมในระยะเพราะว่ามันเป็น skill แบบหมุนๆรอบตัวปะเป็น skill เอ โอ อี รอบตัว แล้วก็ทำ damage กายภาพนะผม หนึ่งพันสองร้อย บวกกับอีก ศูนย์จุดเจ็ด ของ damage กายภาพนะพร้อมกับลดค่า haste ของเป้าหมายลง สิบ หน่วย แล้วก็ค่า move speed ลง สิบ หน่วยเป็นระยะเวลา สาม วิ ก็คือวัดดวงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกขั้นที่หนึ่งก็คือเพิ่มโอกาสในการติด Time Fuse เนี่ยนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกขั้นที่สองก็จะเพิ่มตัวคูณจาก ศูนย์จุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดแปด ของ damage กายภาพ แล้วก็ปลดล็อกขั้นที่สามก็จะเป็นการเพิ่มโอกาส trigger นะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามสิบห้า ใช่ไหมบวกอีก สิบห้า ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เยอะขึ้นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จับต้องได้แน่นอนนะครับผมมีโอกาสเยอะขึ้นในการจ่าย damage เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวละครค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจนะก็คือกลางๆแล้วกันมีทั้งคนเลือกเอามาเล่นแล้วก็ยังไม่เอามาเล่นเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อ้างอิงจาก Arena เซิร์ฟผมนะพวก top เขาก็เล่นกันแล้วนะที่หนึ่งที่สองเห็นปะเอามาใส่คือสี่ดาวเขาก็เล่นแล้วเพราะว่าตัวละครมันยังไงอะถ้าเกิดว่ามันโหดก็โหดเลยมันเป็น hard carry เนาะใน Dota ก็เป็น hard carry แล้วก็เป็นตัว damage หลักอะ damage กายภาพหลักซึ่งเอามา combo กับตัวอย่าง Nevermore หรือว่าตัว Shadow Fiend ก็ลดเกราะกายภาพใช่ไหมทำให้มันจ่าย damage ได้ดีขึ้นแรงขึ้นก็ถามว่าคนเอามาเล่นเยอะหรือยังก็แบบกลางๆนะยังไม่ถึงกับเยอะขนาดนั้นนะครับผมมีไม่แค่มีแค่ไม่กี่เจ้าที่เอามาเล่นทุกคนก็ยังเล่น meta เดิมๆเนี่ยใน top สิบใน top สิบ สิบ สิบคนอ่ะมีคนเอามาเล่นแค่สองคนอยู่เลยก็แบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะกลางๆอ่ะทีนี้เรามาดูที่ตัว skin นะ skin ยังไม่มานะครับผมแอนิเมชันเป็นไงบ้างเอ่ยนี่น่าจะเป็นตีทุบ skill สองป่ะอันนี้ก็พุ่งใช่ไหมพุ่งไปพุ่งมาอ่ะยกมือนี้น่าจะเป็นการเสกโดมพอมันเสกโดมปุ๊บมันก็จะ teleport ไปใส่เออไม่ใช่ดิพอมันพอ ulti ก็คือมันจะ teleport ไปใส่ศัตรูกลุ่มที่อยู่เยอะที่สุดแล้วก็ยกมือใช่ไหมก็คือเสกโดมขึ้นมา อ่ะอันนี้ก็เป็นการโจมตีน่าจะเป็นสามครั้งสุดท้ายป่ะที่มันบอกอ่ะสามครั้งสุดท้ายที่แบบว่า damage แรงอ่ะนี่ก็เป็นพุ่งไปพุ่งมานะ ก็ประมาณนี้ พุ่งไปพุ่งมา ก็ตัวมันเท่นะก็คือเวลามันโดน นี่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  skill หมุนหมุนปันปัน คือตัวมันเท่ตรงที่ว่าแบบเวลาจังหวะที่มันหลบ skill อะไรเงี้ยตัวมันจะแบบวับวับวับแบบเหมือนแบบใครเคยดู The Matrix ไหมมันหลบ damage อ่ะเออแล้วแบบ damage ไม่โดนเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างน่าปั่นน่าปวดหัวเหมือนกันนะเวลาเราจ่าย damage บางทีแบบจ่าย skill หนักๆ damage หนักๆถ้าเกิดว่าติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าอัพเต็มเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเสียเสีย skill ฟรีเหมือนกันนะก็คือ damage ไม่โดนตัว Void Nemsis เออมันเลยเป็นตัวละครที่แบบผมให้คะแนนมันไม่ได้จริงๆว่ะแบบจะเก่งก็เก่งอ่ะจะไม่เก่งโดน burst ตายตอนแรกก็คือจบเหมือนกันเพราะว่า stat มันบางใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ติด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันโดนปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็หายไปเลยอ่ะแบบไม่ได้จ่ายอะไรเลยก็มีนะเออเพราะฉะนั้นแล้วมันเลยเป็นตัวที่แบบวัดดวงสุดๆถ้าเกิดว่าใครดวงดีก็คือตัวแม่งเก่งจัดๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจช่อง THE KRIT STORY ด้วยแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือข้อคิดเห็นกับตัวนี้ยังไงว่าตัวนี้กากครับพี่ตัวนี้เก่งมากเลยพี่หรือว่ามีใครสามารถแนะนำทีมดีๆที่ จะเอามา combo เล่นกับเล่นให้ชูชูให้ตัวอย่าง Void Nemsis เนี่ยมันเก่งขึ้นก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะผมขอเชิงสร้างสรรค์หน่อยเนาะ สำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปหรือว่าตัวละครถัดไปแล้วกันนะผมบ๊ายบาย